ปกติค่ะเขาก็จะห่มผ้าพระธาตุค่ะ แต่วันนี้คนเยอะคนก็เลย
เนี่ยครับ อ่าเจ้าหน้าที่เขาไม่อ่าไม่ทันนะ
ไม่ ค่ะ กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่วค่ะ
วันนี้น้องตุลย์จะพามาที่ไหนครับ
ที่วัด
วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร
ค่ะ
อ่าอ่าวัดใหญ่นะครับ กลางเมืองนครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมาขอพรกัน
อันนี้ที่ที่เราเคยมาแล้วค่ะ
ใช่เคยมาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เรามาอีกนะ มีโอกาสนะ
ค่ะ
จะมาสักการะเรื่อยๆนะ
ค่ะ
นี่ครับในเห็นธาตุข้างหลังไหมครับ
ใหญ่มากที่นี่
นั่นนะยอดเจดีย์ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะ
ค่ะ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go นี่มันกว้างขึ้นเลยอ่ะ
อ่าดูครับดูคนนะครับ
เมื่อก่อน
เราวนรถกี่รอบเมื่อกี้ รถติดมากนะครับ โอ้โหแล้วถนนมันแคบ
ค่ะ บนรถหลายรอบ
อ๋อนัว
เมื่อก่อนจำได้ว่าในนี้มันก็จะมีค้าจำหน่าย
อ่า นี่ครับ เราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ
ที่เราจะนอนนี่คืนนึงก็ได้เรา
นี่ครับความจริงดอกไม้ธูปเทียนของวัดเราก็มีนะครับ อันนี้เดินเข้ามาปุ๊บยัด ใส่มือเลย โอ้ สุดยอด
น้อง น้องอะ
นะครับเราดูบรรยากาศข้างในเลยครับ
ซื้อไข่อะไรกัน
นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายในนะครับ อืม พอจุดพระทางซ้ายครับ อ่า ทางซ้ายทางซ้าย สถานที่จุดธูปนะครับ นี่นะครับน้องตุลย์ขอพร พระธาตุอ่ะจุดธูปจุดธูปก่อน
สุดยาก
อ่า จุดจุดเลยใส่ไปเลย อ่า อ่า ปักเลย ปักได้ไหม
ฮะ
ปักได้ไหม
ตอบไม่ได้อะ
ตอนนี้คนเยอะนะครับ เราจะมา ห่ม ผ้าพระธาตุมันไม่ได้นะครับ เยอะมาก คน
ไหนต่อ
เดินไปเลย เดินไปเลย ไปกันเลย น้องวันไหน
อันอาทิตย์
อืม
แต่เดือนนี้วันเสาร์ต้องถ่ายวันอาทิตย์ใช่ปะ ปกติค่ะเขาก็จะห่มผ้าพระธาตุค่ะแต่วันนี้คนเยอะคนก็เลย
เนี่ยครับ อ่า เจ้าหน้าที่เขาไม่อ่า
ไม่
ไม่ทันนะ
ค่ะ
มันมีนะครับ แต่มีเป็นรอบๆ อ่า เขาจะวนเดินวนสามรอบนะ ตอนนี้เราเคยมาทำแล้ว
ค่ะ
อ่า วันนี้พามาให้ดูว่าเขาทำมันแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินเดินลมสักรอบไป แล้วเราค่อยออกไปคนมันเยอะ
คนเยอะ
อ่า เนี่ยครับ เราจะเดิน
แล้วนี้เขาต้องหยอดตังค์เหรอ
อ่า
ไม่เคยเห็น
ร้อยแปด บรรยากาศ
พอมีรูปแต่ละรูป
อ่า ครับผม คนเยอะแยะเนาะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้เห็นทุกจุดเลย
<laughs>
ศาลาเหรอ
อ่า
ปิดคลิปแล้วค่ะที่วัด
วัดมหาธาตุเจดีย์วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามีข้างในภาพสวยๆให้ดูนะ
ค่ะ
ครับผมอ่าฝากกดไลค์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่วค่ะ
ผู้สนับสนุนหลักรายการของเราคือ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่นะครับของเราราคาไม่แพงนะน้องตุนนะสิบบาทยี่สิบบาท
ค่ะ
นะเจอรถเล่ยกมือทักกวักมือเรียกนะโอเคพบกันใหม่ครับ อี พี หน้า อี พี นี้ see you.
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ